หนูเล็กเศร้าคิดถึงพ่อแม่ เผยหมอดูทักดวงชะตาเรื่องครอบครัว มอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับมาตลอดสำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ซึ่งจากที่ทราบกันว่าเธอนั้นมีครอบครัวแล้ว พี่ๆแฟนคลับก็ต่างเอ็นดูหลงรักในความน่ารักของครอบครัวเธอ โดยเฉพาะน้องวินลูกชายของเธอนั่นเอง แต่ในวันนี้เราจะพาไปส่องโพสต์ล่าสุดจาก ไอ จี ของเธอกันค่ะ ที่มีการพูดถึงเรื่องราวของครอบครัว ที่หลายคนอ่านแล้วน้ำตาไหลตามๆกันเลยล่ะค่ะ โดยเธอเผยว่าตอนเด็กๆ แม่ไปดูดวง หมอดูเคยทักว่าเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ จะไปมีครอบครัวไกลพ่อไกลแม่ ดวงชะตาพาให้เราห่างพ่อกับแม่ ตั้งแต่ตัดสินใจมาเรียนกรุงเทพ เพราะพ่อบังคับให้มาอยู่ที่นี่ ทั้งๆที่เราไม่อยากมา เพราะพ่อหวังดี อยากให้ลูกได้ดีพอได้ดีแล้วพ่อก็รีบจากไปทำไม เหลือแม่คนเดียว ก็ดูแลแม่ได้แค่จิตใจ ร่างกายอยู่คนละที่ คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ อยากให้แม่มาอยู่ด้วย อยากไปอยู่กับแม่ แต่ต้องหาเงิน เมื่อไหร่โควิดจะหมดไป อยากไปรับแม่มาอยู่ด้วยแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมาก ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกแรงนะคะ